สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้ ไม่ได้ออกคลิปนานแล้ว <laughs> ทำแต่งานทำแต่งาน ยอดซับไม่ขึ้นเลย ไม่ได้อัพคลิป สวัสดียามเช้าที่มืดครึ้ม หาของกินครับ ออกกะมาก็ต้องหาของกิน กินแล้วก็นอนครับ ช่วงนี้ฝนตกโอ้ระยองน้ำท่วม เหนือก็ท่วม เช้านี้เราต้องได้กินไก่ย่าง ร้านประจำของเราครับไก่ย่าง ไก่ย่างปลาแดก ข้าวเหนียว10 บาทจ้ะ เท่าไหร่60พอดี
60เหรอเอาเขานั่นบ่
ข้าวเหนียว10 บาท
60มัน
ไก่ย่างต้องกินกับข้าวเหนียว ไปฮะเรา ช่วงนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ลำบากนะฝนตก จะลุยก็ วัดแดกอีกโอ้ลำบาก ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไข้อะไรนะไข้หวัดใหญ่ก็กำลังระบาดด้วยช่วงนี้ ที่โรงงานก็เริ่มเป็นกันแล้วครับ เริ่มลามแล้ว ถึงประเทศเราเขา จะไม่ ให้ใส่แมสกันแล้วก็ผมก็ยังใส่อยู่ครับ มันชินไปแล้ว ก็ยังมีคนใส่นะ แต่ช่วงนั้นไปกรุงเทพเนี่ยโห ไม่ใส่กันสักคน ไว้ใจไม่ค่อยได้ฮะ สุขภาพต้องมาก่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้องการยอดซับด่วน จะได้มีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆเนาะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยฝนตก ฝนมันตก รถตอนนี้ 6,700 กิโลแล้ว อยากจะวิ่งไกลๆบ้างแต่ <laughs> ฝ่ายบัญชียังไม่อนุมัติ รอไปก่อนครับอีก 3 เดือน เดี๋ยวได้เห็นคันนี้วิ่งไกลๆแน่ว่าจะใช้ งบใช้น้ำมันเท่าไหร่ วิ่งไกลแล้ว เครื่องจะยังไหวไหม มีแน่มีแน่ๆ เดี๋ยวอาจจะมีแบบ เครื่องเดิมวิ่งไกล ใช้งบเท่าไหร่ เปลืองน้ำมันไหมกับ ชุดข้างหนึ่งชุด จะใช้งบเท่าไหร่เอ้ย <laughs> ขออภัยจะใช้น้ำมันเท่าไหร่จะกินน้ำมันไหม มีแน่นอน แต่ตอนนี้ต้องรอไปก่อนครับ3 เดือน ลูกใกล้จะคลอด ลูก7 เดือนเกือบ8 เดือนแล้วครับ ไอ้ รถสกูตเตอร์คันใหญ่แบบนี้นี่ผมลอง ขี่สัก60 50 60 70ไม่ค่อยคือเท่าไหร่เนาะ เนี่ย80 90เนี่ยกำลังดีครับโอ้ยหมา ตายอีกแล้ว หมาใครเลยทีนี้ น่าสงสารนะหมา ข้ามถนน รถชน อ้าวผมพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ครับ80 90 100กำลังดีเลยครับ รอบ 5,000 รอบ 5,500 ชิวๆ จ้าเอ๋ ว่าแล้ว <laughs> มุมอับครับอันตรายที่สุด ดีนะเราไม่ได้มาไว้ เย็นจริงๆครับ ฟ้าหลังฝนเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะตกอีกแล้วครับ ระยองช่วงนี้ กำลังท่วมเลย ยิ่งตัวเมืองระยองเนี่ย หนักเลยครับหนักกว่าปีที่แล้วอีก จักมาแต่สายฝน ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับใครที่ใช้ รถใช้ถนนนะ รถ 6,000 กิโลเนี่ย ยางเริ่ม ไปเยอะแล้วนะ ยางมาจากศูนย์นะ มันก็ไม่ได้นุ่มอะไรมากมันก็แข็งๆแล้วก็กิน ไวอยู่นะครับยาง ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลเนาะ ยาง ดันลอปเนี่ย ของ ทุกคนเนี่ย กี่กิโลครับหมด ยางที่มากับศูนย์ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าใครใช้ ยางหมดที่ กิโลเมตรที่เท่าไหร่ ผมจะได้เตรียมงบ ประมาณไว้ จัดยางสำรองเพิ่ม จะได้เก็บตังค์ไว้แต่เนิ่นๆ อยากสัมผัส เทเลรี่บ้างอ่ะ มันจะนุ่มขนาดไหนวะ กินข้าวแล้วก็นอนนะครับ สู้งานกันต่อ ลูกพี่มาไวจัง
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
ให้เขาไปก่อนไม่อยากตัดหน้า
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, we need to set the rewind.
ครับ
And 19 was the year I had to leave you,
ตัดหน้าปุ๊บเป็นโดนด่า
the signs.
รวย
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตาลัวตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question is in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.